เฮ้ย ฟินิกซ์เล่นไง
สูงเพราะฉะนั้นเราการที่เราจะยิง เจ็ดเจ็ดซื้อชัตตี้
แต่กูอะไรให้
ตอนบอกเลย
กูเล่น Sheriff ไม่คมเลย
ไม่อันนี้พูดจริงพี่หนึ่งต้องใช้ Sheriff แล้วเก็บได้ปุ๊บก็ปาไฟปาไฟเสร็จก็เก็บ2ตัวแล้วก็ปาไฟมาฮิวตัวเองหลังฆ่าได้อีก2ตัวก็ปาไฟเพื่อถ่วงเวลาแล้วก็ฆ่าไปอีกตัวนึงเพื่อที่จะเก็บ อยาก
ไอ้เหี้ยมึง
จริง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 ฟีนิกซ์เล่น Ghost
เอ้าไอ้คนตีน
ตีนว่ะ
ตัวที่เล่น Sheriff ได้มีแค่ตัวเดียว
แล้วกูถือมา
ไม่อยากให้เพื่อนฝึกเล่น Sheriff
อ๋อฝึก aim เหรอ
เออฝึก aim ไง โอ้ยจะตายโอ้ยพันโอ้ยก่อน
One
ก่อนโอ้ยก่อน
ลูกมีลูกยูนาลูกมีอ๋อยูนาลูกมีฮาอยู่ไล่แดด
Last player standing.
นี่ไอ้โง่ควาย
จะกระโดดโชว์
โก้
จะกระโดดโชว์เขาแล้วหน่อยเขายิงทิ้งเลยอ่ะ
พี่จะหลุด
โคตรร้อน
นั่นมันกดวินโดว์ได้ไงวะ
อ่ะ
จะอยากตัวนั้นขอบอกมันบอกคอเต็ม
ไม่เอาแล้วกันใครมันบอกภาษาอังกฤษ
ด้านบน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 
โอ้เพื่อนเขาสู้แทบตายตัวยืนโง่ๆมาทั้งเกม
ไม่ได้
จีโยนโยน
One enemy remaining. Last player standing.
คือมันถือตลกเก่งจังว่าวันเนี้ย
มีเกโก้มีเกโก้มีเกโก้
อีกนี่นะ
เพื่อนกันตลอดไป
แกมีสวับกัน
เพื่อนกันตลอดไป
เจ็ดปืนนี้นะจะทำให้ผมเก็บ
โอเคทำไม่ได้แล้วกัน
ฮ่าฮ่าฮ่าตลกจังเลย <laughs> มึงเล่นมุกไปเอง
ระวังระวัง
Last player standing.
5 7 5 7 5คุณเดินไปโดนคุณเดินไปโดนทำไมผมบอก
กูไม่สามารถเอาเมียของมึงมาโชว์เท่ได้แม็กกูขอโทษ
ฮะเกิดบอด
ไปมาเก่งมากเลย
เย้
ชี้ยา
เย้
ชี้ยาอะไรอะไรโอ้ยเอ้าไอ้บอยไม่เทศอ่ะเฮ้ยภาษาไทยตูหายไปไหน
สนุกเลยพวกพี่คุยกันสนุกเลยกูนี่ปวดหัวกับพี่เด็กกันเลยไอ้เหี้ยไข่
พอไหมมาก
เนี่ยเอาไม่ใช่โอเคกูไม่ได้ติด
พิมพ์ขนาดนั้นไม่รู้เลยว่าคนไทย
เฮ้ยมันมาโอ้โหพิมพ์อยู่พิมพ์อยู่
เมย์แล้วผัดผวามาก
ไม่พิมพ์อยู่งอนออกเกมแล้ว
กลับบ้านนอนแล้วกูไม่เล่นเลย
My camera is destroyed.
โอ้โหฉายกล้องเจ๋งสุด
Hey love you and me.
ยิงตุกก่อน
หายไปไหนอ่ะ
ไม่หายไปไหน
หายไปไหนหายไปไหนหายไปไหน
เดี๋ยว you want be my family
My family จริงนี้ป่ะ
นี่ปะ
โอ้โหต้องไปดูอ่ะ
แม็กกำลังพยายามขายเพลงแบบสุดยอดอยู่ไอ้เหี้ยกูรู้แค่นั้นแหละ
เขาฟังอยู่
จะไปดู
นี่ถึงกับเรา
ขายของสำเร็จ
แล้วเว้ยโอ้
จะไปทำไม
แดงมากที่เอ
วาง
เอโคตรดังเลย
วางกล้องด้วย
ไปไหน
อยากกดอติเอานี่อยากกดตอนนี้
Player standing.
เฮ้ยทำไม
อ๋อลืมเปลี่ยนภาษาคนไทยแน่นอน
ลืมเปลี่ยนภาษา
น้องเหมียวโอเคเลย
เฮ้ยเจอ FC ตัวยงโอ้ my god หลังจบเกมนี้ ไอเต่า
เมื่อไหร่ไหมเมื่อไหร่
จบระบบมาครับใช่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 
เอ
ตามละโอ้ยเออ
อะไรใหญ่เสียงเรา
ครับ
ไม่ไหวแล้ว
ขาวอยู่แล้ว
อยู่แล้วครับ
อย่าคนมั่วเลยกู
เนี่ยถ้ามึงตั้งชื่อว่าแม็กก่อนนี่กูฮาเลยนะ
ช่องนะครับชื่อว่าอะไรเหี้ย
ไหน
ไอ้ได้เลย
นี่เหรอ
ว่าไปเอาแล้วมาเล่นกันแล้ว
เหี้ยเอ้ยแม่กูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจโอ้ฟัง
ไม่ไหวแล้วนะเอ้า
อุ้ย
ไม่หล่อเลย
นักเก็ตเปล่าเก็ตเปล่าเก็ตเก็ต
ฝั่งหนูไม่จริงจังนะเนี่ยไม่ไหวละ
ใช่
Last player standing.
เฮ้ยมุมอยู่ตามมา
One enemy remaining.
เนี่ยพอคมเขาอย่างเงี้ยไม่มีใครอยากเล่นด้วยแล้ว
โอ้ย
โอ้เอง
โดนเนทเลย50
หาเองเฮ้ย
นี่กลางแจ้งเลยเชื่อเรา
เองไม่บอก
เกิดมาแล้ว
เอ้า